เอาละครับเราก็ ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับ <coughs> เพราะว่ามีคนหลาย หลายคนถามมาว่าพี่ครับปรับกราฟิกยังไง เปลี่ยนภาษายังไง พวกเด็กใหม่ที่เล่น Minecraft ก็จะโง่ๆงงๆอะไรบางอย่างนะครับ อ่ะ วันนี้เราจะมาตอบทุกคำถามกันนะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยนะครับ ให้เข้าไปที่ Open to Off อะไรนี่แหละ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่คือส่วนของภาษา อันนี้คือกราฟิกนะครับ อันนี้คือ เป็นพวกอะไรเสียงนะ เออ เสียง ในการปรับเป็นภาษาไทยก่อนอย่างแรกเลย เลื่อนเมาส์ไปยังข้างล่างนะครับ กดที่คลิกที่ภาษาไทย แล้วกดตกลง ถ้าท่านแบบว่าเล่นแล้วแม่งแหลกอะโห กูไม่เล่นแล้วอะไรประมาณนี้ อย่าเพิ่งหมดท้อนะ เพราะว่ายังมีอยู่นะครับ อ่ะ อันนี้คือ ปกติมันจะปรับมาให้อย่างนี้อยู่แล้วไง ถ้าคุณอยากปรับ ปรับต่ำสุดกากกากกากอะไรประมาณนี้ก็ปิดแม่งให้หมด <laughs> ดูนะ <laughs> เอาให้หมดเลย เร็วนะครับ <coughs> ท่านสูงสุดปิด ปิดแม่งหมด โอเค อนุภาพลดลง ปิด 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 แต่ถ้าอยาก โอ้ย กูไม่เอาอ่ะ กูโหดอ่ะ คอมกูเจ๋งอะไรประมาณนี้ เออ ปรับแม่งแรงแม่งหมดเลย เปิด เปิด ไกลมาก ไอ้ไกล แล้วก็ปรับ สวยงาม เนี่ย ปรับ โอ้ย กู กากอะไรประมาณ เอ้ย กูเร็วสุดเลยอ่ะ เออ อันนี้คือเปิดเต็มจอไม่ต้องไปเปิดนะครับ เดี๋ยวแม่ง เกิดอาการค้างขึ้นมา อ่ะ แค่นี้ก็สามารถเล่นอย่างสนุกแล้วนะครับ ส่วนปุ่มบังคับนี่ก็คือท่านสามารถปรับปุ่มได้ <coughs> อันนี้คือเดินไปข้างหน้านะครับ อ่ะ วันนี้เราจะมาลองทดลองเล่นกันว่าแหลกหรือไม่ เอา แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ากราฟิกตัวสวยงามเนี่ยมันจะทำให้ แหลกกระจายอ่ะ อืม เร็วดีกว่า โอเค มาเริ่มเล่นกันเลยครับ แล้วก็รอสร้างโลกสักพักหนึ่งนะ นะ โอ้ย กว่าจะมานะนาย นายนี่ช่างช้าจริงๆเลย โอ้ย ลืมไปนะครับ ลืมปรับสามสามมิตินะครับ มันจะทำให้โคตรแหลกอะอะ กราฟิก หืม แหลกทั่วอัน โอ้ พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งแล้ว เออ กล้วยทอดไปไหน กล้วยทอดก็อยู่ในน้ำมัน พองเซ่โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอเคครับ ก็สำหรับสว่างนี้ก็เอาไปเบาๆแล้วกัน คอมผมก็ไม่ได้เก่ง เอ้ย ไม่ได้แรงอะไรมาก ก็ปานกลางนะ แค่สามจิกเองอะนะ โอเค นี่คือสภาพของ Minecraft อ่ะ โอ้ มันกระตุกนะครับ อ่ะ ตอนนี้เริ่มจะหายแล้ว บ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมถ่ายคลิปไปด้วยนะครับ ของ Camtasia โอเค โอ้ no มันกระตุกมากนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ Camtasia ดิ เขาเรียกว่าอะไรนะ Flash อ่า Nobody Flash นั่นเองนะครับ ส่วน Minecraft นั้นอาจจะทำให้คุณเล่นแล้วมึนอะไรประมาณนี้ แต่ผมนั้น พวกเซียนเนี่ยไม่เหมือนพวกกากเล่นแล้วมึน ปวดบนปวดหัวปวดหัวเหี้ยอะไรไม่รู้ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแม่งปวดหัวตรงไหน มันก็เล่นแล้วหนุกดีนะครับ อ่ะ นี่ตอนนี้ก็ลื่นแล้ว โอเค ไปเริ่มวิ่งกันเลย อ่ะ ถ้าใครอยากติดต่อสอบถามมาได้ทาง Facebook นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ